อุ้ยอุ้ยอยู่ครับอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้ย หลุดโอ้ยอยู่ โอ้เบาเบาเบาทิดเบา โอ้โห โอ้ หนักครับหนักครับหนักครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่อง Fishing Life indie นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนมาตกปลาทะเลแนวชายฝั่งกันนะครับ
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าวันนี้ ผมจะมีผลงานให้ได้ชมกันไหม ไปครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อยู่ครับอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้ย หลุดโอ้ยอยู่ โอ้เบาเบาเบาทิดเบา
มันไปฝั่งไหนเนี่ย
ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
สายผมคล่อมด้วย
อยู่แล้ว อยู่แล้วครับ เก็บซักแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมเอาสายผมขึ้นก่อน พี่อย่าผมหนีมาแล้ว ไอพี่ เบียวมาทางนี้
โอ้หนักหนักหนัก หนักหนักเลยครับหนักเลยตัวนี้ เฮ้ยสายอ่อนอย่าเข้าหินเฮ้ย โอ้โห โอ้ หนักครับหนักครับหนักครับ โอ้ย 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 ไม่ขึ้นเลย โอ้สองหน่อยๆครับตัวนี้ โอเค โอ้มีสามเว้ย โอ้โห สวยเลยครับ นี่ เต็มเต็ม เดี๋ยว โอเค โอ้ติดตานิดเดียวเอง
ก็บอกว่าน้องหัวหมอง
<laughs> โอ้ยเกือบหลุด เสียวเสียวเสียว โอ้ โอ้โห โอ้ย นี่ครับทุกคน สากน้ำเช้า3 โลได้ตัวนี้สวยเลย โอเคครับ
ครับ และวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งของผมนะครับ ที่ผมได้เจอกับ คนดังนะครับ ก็คือน้ำมัมจากช่อง Life Fishing Story Thailand นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงไปครับ
ครับ เอายังไงละ เดี๋ยวนะโอ้อยู่ครับอยู่ครับ สากครับพี่ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเยอะแล้วได้ตัวละ เอาแล้วครับ โอ้ โอ้ สวยครับโอ้ยตัวประมาณโลได้ สากแว้นสากแว้น
เป็นยังไงกันบ้างครับ
กดออโต้
ชื่นชอบผลงานของผมในคลิปนี้กันไหมครับ
แม่ไม้เดียวเลยครับเปลี่ยนเหยื่อไม้แรก
หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการตกปลานะครับ วันนี้สวัสดีครับ